อ้าวสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ไปเอาวะ ไปเอาเพิ่มมา
สวัสดีครับ มาพบกันแล้วนะครับในช่องพายเซนเตอร์ขันมือครับ
ครับโอ้หมูแบนบอกว่าอะไรครับ ไม่เรียกไปเลย
แม่
หมูแบนอยากไปตัดหญ้าด้วยนะคะ ดู อ๋อตอนนี้เราก็มาถึงแล้วว่าจะไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ ไฟดับอยู่ โอ้ทีมงานของเราก็ถึงอย่างปลอดภัยครับ
ขับรอบที่สามครับผม
รอบที่3 ของวันนี้
มาหอดไทยเลยบอก หอดไทยไหม
คนไทยแล้ว
หอดไทยแล้ว
ฮะ
มาหอดไทยแล้วมาทาง
มาหอดไทยแล้วโอ้ตอนนั้นยังอยู่อย่างนะ ต่างแดนอยู่ อีหยังนะชาวอีหยังเตยก็อีหยังนะ
พี่หน่อย
พี่น้อย
เนี่ย
โอ้พี่น้อยพี่น้อย ตอนนี้ก็มาถึงกินข้าวเลยเอ้าหมูไม่ซูชิกับเขาเหรอ โอ้สงสัยอิ่ม
ให้แม่กินกับอันนั้นละบ่จริง จะกินไหม
ยัง
กินกับน้ำตั้มน่ะ
ยึด
ฮะ
น้ำมันจะมาโดนบ่
บ่ ต้องเศร้าเลยดิ ถ้าผมจะมาจอด
เราก็ถึงนะคะตอนนี้ก็ฝนรินๆด้วย
ตัวมึง
ก็เอาหญ้าเข้าร่มก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวค่อย ควานเติมพลังก่อน
บ่ทำมานี่ ถ้าคุณเลย
เบนใครดูแลช้างวันนี้
คุณปู่แต่คุณปู่ไปดูพ่อเสกนาน
โอ้คุณปู่ไปดูพ่อเสกนาน แล้วคุณเบนได้ดูไหม
ไม่ได้ดู
ได้ช่วยดูไหมนี่
ช่วย
ช่วยทำ ฮะ
ช่วยเล่นดินทราย
โอ้ช่วยเล่นดินทรายอันนั้นช่วยที่ไหนล่ะ ช่วยโยนหญ้าคุณปู่ไหมนี่
ไม่ได้ช่วย
เยอะ โอ้ลง พ่อมหาก็มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือแต่แปะข้าง
ไอ้บ้องแค่นี้ดูเนาะ
ข้างอะไรแม่
นั่นไงข้างๆเห็นไหม
บ้องแค่คุณเลย
ฮะ
เด็กบ้องแค่คุณเลย
เออเด็กบองแสบกว่าเหนือโอ้ เหนื่อยๆมาครับอะไรก็อร่อยนะคะดู ควานเต้ยของเราหิวตั้งแต่ระหว่างทางแล้ว บอกว่าไม่น่าเอาตะกร้ารถอ่ะนะ ตะกร้าข้าวไปไว้รถ ปิกอัพเลยเหรอ
ตีใต้แห้งพูด
ฮะ
ตีใต้แห้งพูด
เอ้ยังนะ
ปาดหนากันมา
จนระบมหมดเลย
ให้มันกินหน่อย
ท่านก็มีเนาะ
มือยังลงอ่ะงานหลังคาเขียวอ่ะ
ไปนึง
โอ้พายสอนเราเปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยเพราะว่าคัน
ขันมากครับ
ลงแช่น้ำ
ยังไม่ได้ล้างนะครับ
ฮะยังไม่ได้ล้างเปลี่ยนชุดเฉยๆ
จะอาบน้ำเลยนี่นะครับไม่ไหวแล้ว
วันเดียวบอกว่าไม่อาบนะครับเสร็จเลยใช่ไหม
อาบอยู่ครับฝนตกอยู่
อ๋อนึกว่าจะไม่อาบ
ไม่อาบก็ถือว่าเป็นบุญของเขานะครับ
ฮะ
ไม่อาบก็ถือว่าเป็นบุญของเขา
ไม่อาบก็ถือว่าเป็นบุญของเขา
อยู่ไหน บุญไหนนะ
4 โมงแล้วไป 4 โมงเลย
จากโมงเหรอ
4 โมง
4 โมงแล้วโอ้โหไปตี 4กลับมาถึงบ้าน
4 โมง
4 โมง ใช้เวลากี่ชั่วโมง
โอ้ยนะ เกือบ1 วัน
16โอ้ 7 ชั่วโมง เจ้าประเด็กบอกเจ้าประเด็ก
พวกกับขนมเคยปัจจุบันจากขนมปักขนม
ดูดิ
โอ้ยบัวจนบ้าบรอเพื่อขนมเลย
คนอยู่บ้านจัดการโอ้ตอนนี้อะไรก็อร่อยนะครับตอนนี้
เนี่ย
โอ้ฝนตกแรง
ฝนตกแรงอีกแล้วค่ะฝนตกแรงอีกแล้ว
มีหมาไหมคะ
อารมณ์เห่าคนโลแล้วครับ
ตันกลัวมั้ย ตันกลัวมั้ย
จี้บักเคนตนาเลยเว้ย
นี่ไปเสื้อกล้วยเสื้อมาเจ๊
ไม่ก็7 ตันพอดีแหละเพราะว่าตอนเราไปชั่งรถนี่ความเราขึ้นไปหมดเนาะ พอเราได้หญ้าแล้วควานเราลงจากรถก็พอดี
670
หญ้า6 ตัน 7เนาะ ตอนนี้หญ้าของเรา6 ตันกับ7
คือหมาเขาว่าจะ
6,700นะคะ 6,700 เพราะว่าถ้าควานขึ้นหมดก็จะ 7,000 พอดีเลย
ฮะ โอ้
ก่อนเพื่อนนะครับ
พอแล้ววะ มากินข้าวแรงดิ ข้าวแรงต้มไก่เลย
ไก่มันใส่ ว่าไปอาบมาไปอาบน้ำอ่ะขึ้นพื้นเลยโอ้ เพราะว่าน้ำมันสกปรก
เอา
ตอนนี้ควานหลังคาเขียวอิ่มแล้วก็ทยอยกันกลับค่ะควานเดีย ควานหัวควานเจียว เพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วน่าจะยังลงไม่ได้นะคะย่า
ไม่ได้ครับตอนนี้ยังฝนตกอยู่
ให้ย่าอยู่ในร่มก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวจะหนัก
พักก่อนเดี๋ยวจะหนักถ้าย่าไว้ตากฝนอยู่นี่ย่าจะหนักนะคะ
กินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อย
เราไปกินเกลือพอแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ มีแรงหรือยัง
โอ้แรงนี่แล้วครับ
มีแรงแล้วครับ แก้วประเด็กนั่น
ครับ
น้าขนมตุ๊กแกอยู่ไหน
น้ำตุ๊กแกงก็อยู่ในตู้เย็น
ตู้เย็น ไปกินอะไรไป
ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กก็อยู่ในตู้เย็นเหมือนกัน นั่นในแกงเปลือกเจ้าเทแกงเปลือกกิน
ผมเนี่ยดูปู
ไปเอาถ้วยมาใหม่ไปเลยแลนไปเอาถ้วยมาให้หน่อยไปลูกไป
เออไปครับไป
เอ็ดโบ้นะที่ลองเธอที่ไหน
เออ
คุณน่ะสะทงโดแต่ว่า
ถ้าต้มแล้วยังว่าไหน
ว่าเป็นไง
ให้ทุ่งยังดีวะเนี่ย
ไปดูเบนเอาน้ำให้ลุงกินด้วยครับเบนครับ มีน้ำไหมครับ
เอาน้ำให้ลุงกินหน่อยแพน เดี๋ยวเราก็จะทำการ พักก่อนค่ะ เพราะว่าฝนน่าจะเริ่มตกหนัก ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ควานกินข้าวสักครู่ก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ลงหญ้านะคะ โอ้ควานเต้ยเรามาได้สักพักแล้ว หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วก็เราทำภารกิจ ทางบ้านเสร็จนะคะ ตอนนี้ซุ้มใหญ่ก็ขึ้นช่วยกันแล้ว เพราะว่าคนเขาเยอะเนาะ พนักงานเยอะค่ะควานช้างเยอะก็น่าจะแป๊บเดียว พันหญ้าสวยๆ
จัดไปครับจัดไป FC
FC อู้อันนี้หญ้าอะไร
เอ้าอันนี้ยังนี่จุปุจุปินี่
โอ้หญ้าเขาขายหาหญ้าออนไลน์เขา
ยังจุปุจุปินี่
กับแกะ โอ้
ฮะ โอเคกรอบ
กลอมมา
กรอบเนื้อง่ายเนื้อเฮ้ย เดินเข้าไปเตียงเต้เดินมันก็เรียกเราเดียวเนาะ
โอ้โหดูบัวบานครับอยากขึ้นไปช่วยควานหรือเปล่านะคะดู
ไอ้จอได้บ่เนี่ยจุเจ๊กบ่เนี่ย
โอ้โอ้ จะตาย
ฮะ
เอ๊ะไม่อีกเฟนะ
มาจังไรลีวะ
โอ้โหโอ้โห ก็คือบอกเอาใหม่ลงก่อนพุ่นเนาะ
ไปเด้โยจะทีดิ
เออดูแสดงครับโอ้ยมันลงตัวที่เป็นวัฒนก็เอายากเลย
เออเอาให้เป็นระเบียบมันจังลงง่าย
ยามนั้นมันสิดึงยากเลย
จำมันนอนอยู่ต่ำขึ้นบ่อน
เออ
โอ้หญ้าสวยๆข้างบนไปหมดแล้วนะครับ ของเราสงสัยจะได้รอบสุดท้าย
เอ้ยของเราลูกหลานอย่างนี้แหละครับ
ฮะ เต้ย
อันนี้มันไอ้ไงเพื่อนเอาไปเบิดแล้วแล้วมัดไอ้น้อยหาละ
ของเขา มั ดงามๆเขาเอาไปหมดแล้ว โอ้โหเพราะว่าช่วงหลังนี้ต้นสวยยาว
แต่ข้างล่างมันกินดีนะว่ามันข้ามน้ำข้ามทะเลไปกว่าจะถึงรถ
เหรอ
เดี๋ยวเกิดอะไรดี
ตรงเนี้ยมันไม่ได้ข้ามแล้วมันข้างล่างมัน
คันว่าเดี๋ยวกับคันว่าเรือก็ให้ไปเอาอยู่เฮือนเด้อทีนี้เด้อ เดี๋ยวสิลงให้เจ้าของก่อน
เออเพราะว่ายานบ่พ่อนะ
ยามมันพ่อมันสิยาก ฮะ อาจารย์ครับว่ามันไปเหลืออยู่ห้าบ้านเฮาเท่าไรก็คือจบกันเด้อ
เออจบกัน โอ้วันนี้เขาเอาอะไรมาสีโดมาบอกวันนี้เดี๋ยวไว้
เอ้ยเอามาหันน่ะนะ
ตี
เห็นขี่มามาอยู่อะ อย่าสายตาเขาบริสุทธิ์แล้ว
ตอนนี้ควานก็แบ่งกันขึ้นนะ
ระวังไอ้ของเฮาหักเด้อค่อยๆเด้
โอ้โอ้โอ้โอเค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 มันสิถือขากันบ่คุ้มมา
ได้แต่ได้120เราไป
อย่าลืมบ้านน้องทองเพชรนะครับ
นะครับ
อย่าลืมบ้านน้องทองเพชรนะครับ
ถ้าต้องเพชรไปด้วยก็ได้ครับ
ต้องการหญ้าปลูกอยู่
อันนี้ก็ต้องการหญ้าปลูกเลยนะครับ ถึงไปถึงดันดนไปถึงจึงกาบ
ยอดเลย
ต้องเจรจากับช่องใหญ่เลยครับ
ช่องใหญ่เอ้ยแบ่งให้ทองเพชรด้วยเด้อ เขาอยากให้เขาอยากขอ นั่นเอาไม้ของเขาที่เอาลงไม้ยูค่าน่ะเป็นท่อนเป็นท่อนให้ทองเพชรเนี่ย
มีไม้ด้วยเหรอจัดไปเลย
มีไม้ด้วยครับ มีไม้เอาไว้
ไม่ได้ทำครับเอาไปเฉยๆเกะกะผมขนมาคืน
โอ้โหดูพี่น้องนี่ครับดู
ไม่ได้ทำอะไรเลย ขับรถมากลางทางบอกเอาไปน้ำเนเขาว่า
แถมมาเป็นภาระ
เป็นภาระอีก ใช้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ
คุณสนใจคุณ
ฮะมีแต่คนผู้ใด
จะไปเฮ็ด
โอ้ยอย่ามาแสดงเจ้านี่เด้ออย่ามาแสดงแห้งเด้อ
คันว่าเหลือสิโทรมา ให้ช่องใหญ่ไปเอาเด้อ
เพราะว่าตอนนี้ก็ลงช่องใหญ่แล้วฮะเดี๋ยวเราก็จะไปลงที่ บ้านศาลาเนาะ
ครับ
ซุ้มทรัพย์มงคลสีดอโดโดแล้วก็บ้านน้องแสงจันทร์
อยู่พุ่นอีก อยู่พุ่นอีกสาม
บ้านน้องแสงจันทร์นะคะ
ของเฮาอยู่สี่ ถ้าเบิ่งว่าถ้ามันเหลือก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเพราะว่าคันเฮาเอาไปเทื่อละ50 50เลยครับอย่าบ่พอมันสิบอกกันได้ไปนำกัน
ค่ะยังไงก็ อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
เราจะได้ขึ้น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ